คณะเจ้าภาพจากอยุธยา ท่านนำพระประธานพุทธชินราชปางองค์เล็ก มาถึงแล้ว แล้วก็จะได้ยกเข้ามาในศาลาวัด
ตรงนี้ก็ขอเรียนเชิญ พี่น้อง นั่งก่อนนะครับพี่น้องเดินทางมาจากไกลนะครับ
มา ถือว่าเป็นบุญใหญ่
นั่งพักก่อน นะครับ
นำมาถวายที่วัดโพนลาน พุทธชินราชคณะเจ้าภาพจากอยุธยา เป็นแผ่นทองเหลือง เป็น แผ่นทอง ถือว่าเป็นบุญใหญ่ถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของเรา ที่ท่านมีจิตใจใสศรัทธา ร่วมบริจาคพุทธรูป เพื่อเป็นสมบัติพระประทานให้แก่ชุมชน บ้านซัมบอน วัดโพนลานของเรา
ก็ขอเชิญพี่น้องเดินทางมาจากไกลนะครับก็นั่ง
ก็ถือว่าจะได้มีพระพุทธชินราช
พักผ่อนตามสบายสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ฝนก็ตกปรอยๆนะครับพอดี
ครับต้อง
พระพุทธรูปนะครับฝนจะตกนะครับ
พระพุทธรูปขึ้นแท่นก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็คงจะช่วยกันนะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พระพุทธรูปขึ้นแป๊บ อันนี้คณะกรรมการของเรากำลัง
นับว่า
จะยกพุทธรูป
วัดของเรานะครับก็มีแต่
ขึ้นประดับประฐานไว้บนแท่นศาลา
โชคนะครับ
ที่เราทำรอไว้จากคณะเจ้าภาพ
บุญวาสนานะครับ ก็มีพี่น้อง ต่างจังหวัด
อยุธยาครับท่านได้นำมา
มานะครับลพบุรีนะครับเพราะว่า
ถือว่าเป็นบุญ
หลายที่นะ
กุศลอันยิ่งใหญ่ เนาะ
สุโขทัยนะครับได้มา ถวายพระพุทธรูปนะครับที่ วัดโบราณของเราก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับนิมิตหมายที่ดีมากนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะได้ ต้อนรับนะครับญาติพี่น้องของ สุโขทัยมานะครับ
ญาติโยมของเรากำลังเตรียม ที่จะยก พระประธานพระชินราช
ก็นะครับให้กับ
หัน
ทางญาติพี่น้องเราได้รับชมกันนะครับ
หน้ามาหันหน้ามาหันหน้า หันหน้าหันหน้าหันหน้าเข้ามาหันหน้าเข้ามา หันหน้าเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยดูหนูหลบก่อนลูก
มาแล้ว ท่านจะเข้าไปสู่สำนัก นะครับ
เอานิมนต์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 
นิมนต์ท่านนะครับ
นิมนต์นิมนต์นิม
มา
นต์
สถานที่แล้วนะครับ
หันข้างครับ
หันหน้าไปหันหลังเข้าไปครับหันหลังเข้าไป รับหน้าไปนะครับ ระวังนิดหนึ่งระวังนิดหนึ่งนะครับ
เอาก่อนเอาก่อน เอาพุทธศาสนิกชนสาธุพร้อมกันดังๆเด้อเร็วๆเด้อ ขึ้นแท่นแล้ว ครับวันนี้พระ
สาธุ สาธุ
คู่กันกับองค์ใหญ่ที่นำมาจากหนองคายพอดี
ครั้งนะ ตีค้องหน่อยครับตีค้องหน่อย สัญญารักสังกะสีไว้ 3 บาทนะครับ
นี่ครับต้องกำลังประกอบอยู่ครับกำลังประกอบ
มีพร้อม
ชินราช ถอยขึ้นไปถอยขึ้นไปถอยขึ้นไป ถอยไปข้างหลังอีก
เราก็ลงจากสถานที่เรียบร้อยนะครับเราก็ จะได้
นี่ก็ถือว่าขึ้นแท่นเรียบร้อยพระพุทธรูปปางชินราช
เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ดู การ
ครบ 3องค์พอดีองค์หนึ่งพุทธโสธร
ฟ้อนรำนะครับ ให้กับทางพี่น้องเราได้ดูนะครับ
ครับองค์หนึ่งก็พิชินราชองค์ใหญ่
ก็คงจะ เต้นรำได้เป็น
ที่นำมาจากหนองคาย
สามเพลงนะครับ ก็คงจะเป็นสามเพลงนะครับ
ก็ขออนุโมทนาคณะศรัทธาเจ้าภาพนะ ที่ได้นำพระประธานองค์พระปฏิมา มาร่วม ไว้ที่ วัดโพนลานของเราเพื่อว่าให้พุทธศาสนิกชน ได้กราบไหว้ ถือว่าเป็นบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่ก็อนุโมทนา กับญาติโยมของเราทีนี้ก็จะมีการฟ้อนต้อนรับ คณะที่ท่านนำพระประธานมาร่วมอนุโมทนา ถือว่าเป็นบุญใหญ่ สำคัญที่สุด ว่าเป็นบุญใหญ่ โอเคได้แล้วค่ะ ไปเอาเลยเอาเลยไฟเครื่องเสียง ไฟเครื่องเสียงเอาเลยเอาเลย ตอนนี้ก็นางรำก็จะฟ้อนรับ เพื่อเป็นคณะ แรงจิตแรงใจให้คณะพระป่าหรือว่าคณะเจ้าภาพท่านนำพระประธานมาร่วมมุทนาสาธุเนาะสาธุสาธุ